สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo29 ค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้าตาม Inspiration อีกแล้วนะคะ ก็คือ ไปเห็นIG ของคนนี้นะคะ ซึ่งก็คือแบบเฮ้ยลุคนี้มันน่าแต่งตามมาก งั้นวันนี้เรามาแต่งตามกันจ้ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ เทปกาวเหมือนเดิม <laughs> ประมาณนี้ <laughs> แปะแบบนี้นะคะ ที่คิ้วด้านบน <laughs> ต่อไป เราก็จะแปะตรงด้านล่างนะคะ ลุคนี้ก็จะให้แบบฟีลประมาณแบบ เป็นโจรนิดๆ <laughs> ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ แปะเข้าไป โอเค ซึ่ง palette ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็น palette นี้ Swear by It เหมือนเดิมค่ะ สีที่จะใช้ใน palette นี้นะคะ มีสีดำ สีเทาอมฟ้าตรงนี้ แล้วก็สีเทาๆตรงนี้ค่ะ เป็นเทา shimmer glitter ประมาณนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยสีดำก่อน <laughs> เป็นลุคที่แต่งง่ายมาก เหรอ ไปประมาณนี้ค่ะ เป็นตั้งๆประมาณนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ตรงปลายๆก็เกลี่ยๆให้มันฟุ้งๆ แล้วก็เว้นกลางตาไว้ค่ะ แกมันแบบ <laughs> อันนี้แอบไปแต่งมา ลุคโจร แบบที่มีแถบดำคาดตาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาละประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บใช้แปรงพุ่มๆเนี่ยนะคะ ในการเกลี่ยให้มันแบบเบลอๆนิดนึงนะคะ ตรงขอบด้านนี้นะ ตรงขอบเกลี่ยให้เขาเบลอๆนิดนึงนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะมาใช้สีเทาๆอมฟ้า ตัวนี้กันค่ะ มาแบบไล่สีต่อจากสีเทา ต่อจากสีดำออกมาอย่างเงี้ย ไปออกไปเลย ใช้เป็นลุคฮาโลวีนได้นะเนี่ย แล้วก็เกลี่ยตรง ช่วงรอยต่อระหว่างสีให้มันเนียนๆนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าสีดำมันถูกกลบไปก็ใส่เพิ่ม นะคะ ก็เกลี่ยออกไป ให้มันกลืนๆกัน พอได้ละ ทีนี้เสร็จปุ๊บ สีสุดท้ายที่จะใช้นะคะ ก็คือสี นี่ เทาๆ shimmer แบบนี้ ไล่ออกไปจ้า ฟับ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  ไปจนเกือบถึงขมับอะ เอา ประมาณนี้ ทิ้งขอบไปหน่อย แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าสีฟ้ามันไม่เท่ากับตรงนี้ก็ใส่เพิ่มมาค่ะ แล้วก็ มาใส่ทางฝั่งนี้ ค่อยๆใส่นะคะ ตรงใกล้ๆสันจมูกเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูให้มันเท่ากับฝั่งนี้ ฝั่งขวา ให้มันแบบว่าเว้นตรง สันจมูกไว้เท่าๆกันนะคะ อย่าให้เบี้ยว แต่ฉันว่าน่าจะเบี้ยวแล้ว <laughs> ประมาณนี้ ไหนดูซิ สองฝั่งเท่ากันไหม ได้แหละ พอดูในกระจกแล้วมันได้ มาจ้ะ เสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยนะคะ ปิ่นจะใช้เป็น glitter สีดำเทาๆนะคะ ของ House Laboratory นะคะ ทาลงไปเลยจ้า ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น สีแบบ glitter shimmer ออกแนวเทาๆดำๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลี่ยๆๆตบๆๆๆให้เขากลืนกันนิดนึงทาดาม เสร็จปุ๊บความวิงนี้เรายังไม่สะใจนะคะ เราก็จะใช้ของ Stila เพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ ก็จะออกแนวเป็นแบบ นี่นะคะ เห็นไหม เป็น shimmer สีเงินแบบเงิน แบบวิงวาวระยิบระยับแบบแวววาวดาวลูกไก่มาก ตบไปตรงกลางเลยจ้า นี่ ดูโดดเด้งขึ้นมาทันที เอาละต่อไปก็คือเขียนขอบตาแล้วก็ติดขนตาปลอมจ้ะ เรามาลอกออกกันก่อน ลอกข้างบนออก กินผมเล็กน้อย กินคิ้วฉันไปด้วย <laughs> มีความ <laughs> คาดตาดำอะแบบโจรอะ <laughs> ต่อไปนะคะก็เราก็ทำขั้นตอนตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะแต่งคิ้วหรือว่าเขียนขอบตาแล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ ODBO นะคะ Gel Liner Pencil จ้า ตรงไหนที่มันเลอะๆเกินๆออกมาก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการปิด แล้วก็เราไม่ต้องการให้คิ้วมาแย่งซีนตาของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกลบด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ ที่มันแปะกาวไว้เมื่อตะกี้แล้วรองพื้นมันหลุดออกเราก็เติมเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วในส่วนของขนตาล่างนะคะ ก็ใช้ปิ่นก็ใช้แบบขนตาปลอมธรรมดานี่แหละ แล้วก็เอามาตัดแบบ ตัดให้มันเป็นช่อเล็กๆอะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดเข้าไป <laughs> โอ้ยในส่วนของตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาปัดแก้มกันนะคะ ก็จะใช้เป็นของเบคก้านะคะ นี่จะเป็นสีชมพูประมาณนี้ ไปจัดไป เฮ้ยเข้มไปปะวะ ไม่หรอก ชมพูจัดๆไปเลย ปุ๊บ แถวๆตรงนี้จ้า มา ตรงส่วนเชื่อมระหว่างสะพานสองฝั่ง คาดตาดำสองฝั่งของฉัน ไปจ้าชมพูชมพู แน่ แล้วก็ข้างนี้ อุ้ยน่ารักก็ แล้วก็ใช้ไฮไลท์ไปด้วยเลยนะจ๊ะ แถวตรงนี้ละกัน พอเนาะ พอเนาะ แล้วก็ตรงนี้พร้อม พอเนาะ โอ้ย โอ้หน้าผากนิดหน่อย ไม่นิดละ เยอะเลย <laughs> เพื่อความน่ารัก ใส่รูปหัวใจเพิ่ม แล้วใส่ไฟลิซ่าไป ตรงนี้จึ่งหนึ่ง โอ้ย <laughs> ก็ใส่หัวใจตรงนี้หน่อยนึง ความน่ารักในคราบโจรนี้ <laughs> จะน่ารักหรือว่าจะเป็นโจรเลือกเอาอย่างหนึ่งก่อน อะไรแบบนี้ ก็มาทาลิปสติกกันนะคะ วันนี้ปิ่นจะใช้เป็น แพทแมกกรานะคะ สี 1995 ก็คืออันนี้มาอยู่ในรูปแบบที่ดิฉันปาดเองใส่ตลับนะคะ สีนี้จ้ะ แพทแมกกรา 1995 เป็นสีนูดที่เลิศมาก ไม่ให้อะไร อยากใช้ให้หมด <laughs> เพราะความบ้าของฉัน ซื้อนางมา2แท่งจ้ะ Rush แล้วก็ทับด้วย Gloss ของ SC รักนะคะ สี Boss Lady ทาพระเฟโนตก็คือแบบดี ได้ปากฉ่ำแมทที่ดี ฉ่ำแมทอะไรวะ คือแบบทำให้ปากที่แมทเนี่ยค่ะ ดูชุ่มฉ่ำขึ้นมา แล้วก็ ปิ่นว่าปากฉ่ำแบบเนี้ยคือมันดูสวยกว่า แมทแมทอะไรอย่างงี้ไง ทาบางๆแค่นี้ก็พอแล้วหอมขนมมาก หอมคาราเมล เอาละเดี๋ยวมาเจอกันจ้า